ລົມແຮງໆ พี่น้อง ขนาดว่าบ่ายเลยเด้นี่ พากันมาขนข้าวซ่อยสาววันพี่น้อง สบายดี สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้อง สบายดีรอบบ่ายเนาะ ขออนุญาตตั้งไว้เด้อพี่น้อง มาดูการเก็บเกี่ยวทุกคน พาสีมอญมาซ่อยสาววันมื้อนี้
สบายดีจ้า
ครึ้มๆ ลมๆ พี่น้อง บรรยากาศดี ເກັບເຂົ້າເດີທຸກຄົນ ເຂົ້າໂຄດໜັກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນາເພິ່ນກໍຍັງຫຼົ່ມຢູ່ ຕິດຊ້ຳ. ດິນນີ້ ຖອຍກ່ອນ ດິນມັນຍັງຊຸ່ມຢູ່ ດິນມັນປຽກແຮງທຸກຄົນ ມັນເລີຍໄປຍາກ. ດິນມັນທັນໄດ້ແກ່ນ. ໄປທຸກຄົນ ລຸຍ ລຸຍ.
ลมแฮงพี่น้อง เลี้ยงดีๆ ได้ซิมอน พอแล้วทุกคน มันหนักโพด มันไปยาก เสร็จ
เอาแล้วจ้า สบายดีเด้อทุกคน ขนข้าวประมาณสองรถก็คือสิเบิดอยู่ แต่ว่าอีพ่อลาวขับแหละมันขึ้นคันนาบ่อันนั้น โอ้ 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 เปลี่ยนคนขับจ้ะ นามันแบบว่า ดินมันซุ่มๆ หั่นนะเนาะ นายังทันได้แห้งซ้ำ ตีนยางบ่อยากผ่านไปได้ เบิ่งมันอันน่ะบ่เห็นฮอยเลย บืนๆ น่ะมันต้องใส่ตีนเหล็กเนาะ คันนาเปียกเนาะนี่นะ อย่า ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ อย่า บักตุ้นย้ำออกไหมตุ้น <laughs> เรียบร้อย
เป็นไดซิมอน ข้าวหนักอยู่
โคตรนะ บ่ต่ำ 200
<laughs> ซิมอน ซิมอนเองประเมินหลาย บ่ต่ำกว่า 200 ซิมอน
ต่ำเกินกว่า 10
ข้าวเรามันงาม 100 ปลายมันหลุดอยู่ดอก
โอ้ย
เมื่อวานนี่ตัดหนาหนา ซิมอนตัดยากอยู่เลย ข้าวน่ะเม็ดขาวงามสวยอยู่พี่น้อง ถ้าไปเบิ่งบัดนั้นปั่นพุ้น มันจักสิฮู้ว่ามันจักสอบ มันยังสรุปบ่ได้ดอกตอนนี้นะ ของไผคือกันเนาะ มันบ่ทันแล้วนา ก็สรุปบ่ได้ ยังอยู่ประมาณสองเที่ยวพี่น้อง ก็บ่เต็มรถดอก เที่ยวสุดท้ายนะ ข้าวเพิ่นมัดนา 4-5 ไฮ่นะ มันบ่แห้งซุ่มตัดเมื่อวานนี่มันต้องมื้ออื่นพุ่นจึงมัด มื้ออื่นมัดได้ มาถิ่มลงถิ่มลงเลยทุกคน ข้าวน้ำล้นง่ายง่ายพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ แต่ขี่ล้านทั้งนั้นเลย ไปลงเอาอีกก่อนทุกคน สองพี่น้อง ถิ่มแห้งซะว่ากายรถ แห้งร้ายขนาดเลย เลี้ยงมันพอได้ชิมอน มันสิเบิดอยู่บ่วะ บ่เบิดบ่
แย่ง
เขางามมันก็เลยเต็มรถไว้
ให้ละรถเนาะ
ของเขาละสาวก็สิเก็บคือกันพี่น้องมัดเต็ม ของเขาบ่เลิน ซุปตัดก็เต็มนี่ เช็ดบ่ไปเฉย เร่งแฮง โอ้บ่ไหวแล้วบ่ไปแล้วพี่น้อง มันหนักเฉยเนาะ ตีนมันใหญ่มันบ่อยากไปติ ถ้านี่มันล่มไปนะทุกคน เดี๋ยวอยู่รถก่อนพี่น้อง ขน้ำสูง อ๋อ อยู่หลังบ่ อยู่หลังบ่ เดี๋ยวอยู่รถก่อนนะพี่น้อง
เบิ่งตีนรถไถพี่น้องเอ้ยขี้ดินมันโอบจะบ่ให้น้อยแล้วมันไหลรุดๆแล้ว หนึ่งสองเฮ้สะเด็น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  ไป ไก่แพงแล่นมาแล้ว อันนั้นไปขวดห้อยเก่านะคะเนาะ โอเค ฮู้เมื่อหาหันตีนเล็กไป
บ่ได้ดอก
มันเมินไก่แพงจนแล่นมาแต่ทงผู้พี่น้อง <laughs> มาแล้วพอดีรถขึ้น <laughs> บ่ได้บ่ได้ แก้ตีนยางบ่ได้จ้า แต่ว่าแถวนี้มันก็วิทย์เลยได้ล่ะ มันหมุนลุยๆเขาเลย รถที่สองนี่เบิดบ่ เบิดอยู่ดอก ห่วงเขาลงนะฮะน้ำพ่อ มัดหน้าสิหาให้พี่น้องโตเกียวก่อนเนาะ โตตัดนะว่ามืออื่นยังสิมัด แล้วก็จังว่าเริ่มคน ญาติมันบ่แห้งเด้ เพราะมือนี้มันมีแต่ลม มันก็บ่ได้แดดดีปานใดกะ ค่อยๆมัดไปแต่ละมือคือชีวิตอยู่ตีเนาะกว่าสิฮอดที่29เฮาสิบ่แล้วบ่ ไอ้บอสเป็นมือเลี้ยงนะจ๊ะ เลี้ยงข้าวเจ็บแอวคือหยังนี่ซุมเจ้าเอ้ยผู้อยู่เทิงรถนะ เจ็บแอว เลี้ยงทันบ่ไอ้
นี่จะขึ้นได้บ่
ได้อยู่ดอก
ขึ้นแหลมพุ่นแล้วเหรอ รู้แล้ว
มีแต่ได้อยู่ดอกว่าซั่น <laughs> โอ้ยรุ่นแท้ๆ
บ่พอเหอะ ฮะ เอานี่วะ รับไปนี่ได้แล้ว
ไอ้มอนว่าเอาเบิดโลดว่าซั่น โอ้โอ้โอ้ มาจ้า ใครในแต่คันหน้ายายอยู่พี่น้องทางนี้ โอ้ใส่ตีนยางแล้วไปยากเว้ย โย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  โอ้โอ้โอ้
มันตกแล้วขางหนึ่ง
ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ ขึ้นเด้อลูกเด้อ โอ้ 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 <laughs> พ่อระวังเด้อ โอเค เจ้าจะถอยหลังมา เดี๋ยวถอยหลังไปเก็บเอาให้มันเบิดพี่น้อง มันยังเหลืออยู่อันสองกล่อง คันลงมาอีกกะกระเทิน เกือบบ่ขึ้น ถ้าแม่นให้อีพ่อขับนี่บ่ได้ขึ้นนะ <laughs> เมาจ้า สุดท้าย แล้วนี่ก็คือสิไปซ่อนไปขนต่อของลุงเลินพี่น้อง เพราะว่าของเฮามัดซ้ำนี่เด้ แล้วก็เบิด เมือหาหันตีนรถเลย แต่ละปีก็ไฮ่นาบ่ได้เปียกปานนี้เห็นเนาะ ปีนี้มันฝนดีคัก น้ำบ่ตกจักเทื่อ ขนาดว่าใส่ข้าวกลางเด้อนี่ บ่แม่นข้าวดอ อ้าว เฮ้ <laughs> โอ้ หล่นเบิดแล้วจ้า ข้าวน่ะก็พลอยพลอยเด้ คันแม่นปาให้สุกให้อิ่มแฮงคือสิหล่นเบิดเลย มันหล่นง่าย นี่ โอ้ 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 ปาดโถ สุดแยก ไป เจ้าสิอยู่เทิงบ่เจ้าน่ะ เอาไปยัง
ขึ้นมาได้แล้วพี่น้อง พี่มอนอยู่เทิง เอาแล้วเนาะทุกคน คลิปนี้ก็สิได้ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้อง ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สบายดี